สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอัดมีรถตัก KOMATSU WA สองร้อยขีดหนึ่งนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่สองคิวนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่สองคิวนะครับเดี๋ยวเรารีบไปกันนิดนึงนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าเมฆมาแล้วนะครับเดี๋ยวฝนจะตกแน่นอนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรถตักสองคิวนะครับสภาพบุ้งกี่เนี่ยก็โอเคเลยนะไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุของเนื้อบุ้งกี่นะครับและที่สำคัญนะฮะตัวนี้เนี่ยที่เขามีแบบออปชั่นพิเศษมากๆที่ถ้าท่านใดที่เห็นชื่อต้นคลิปเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสเปคแขนยาวพิเศษนะครับจากโรงงานนะครับอ่าเป็นสเปคแขนยาวพิเศษเนี่ยนะแขนเขาเนี่ยจะยาวกว่ารถตัก standard ทั่วไปนะครับตัวนี้นะครับประมาณ ห้าสิบหกสิบ คันเนี่ยจะมีมาคันหนึ่งนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นสเปคแขนยาวพิเศษจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่เอาไปตักขึ้นของสูงเนี่ยขึ้นยุ้งหรือว่าตักขึ้นข้อเกษตรเนี่ยก็จะได้เปรียบเรื่องแขนที่เป็นเหล็กมาจากญี่ปุ่นแบบนี้มากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าก็เป็นข้อดีของเจ้าตัวนี้นะฮะสเปคแขนยาวพิเศษนะครับแล้วก็ต่อมานะครับขนาดยางของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับเป็นยาง standard ของรถตักสองคิวนะครับแล้วก็สภาพยางเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแจ่มแมวมากๆนะฮะยางแบบนี้เนี่ยใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับเนี่ยนะอ่าโอเคต่อมาระบบเกียร์ของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับเน้นความดูแลง่ายใช้งานง่ายนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูสภาพเกียร์ใกล้ๆนะครับ นี่นะครับสภาพเกียร์ก็แห้งๆสวยดีมากๆนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะสวยนะครับสองร้อยรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับพวกบางคงบางโคลนนะครับพวกตัวลงตัวรถเนี่ยไม่มีรอยผุเลยนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูด้วย นี่นะฮะ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้นะครับจะใช้เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับอ่าเครื่องยนต์หกสูบนะฮะแล้วก็รหัสเครื่องของเขานะครับก็จะเป็น KOMATSU หก ดี หนึ่งศูนย์ห้านะครับอ่าเนี่ยนะครับลูกค้าครับเป็นเครื่อง หก ดี หนึ่งศูนย์ห้านะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเครื่องใกล้ๆครับว่าเขามีสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์เขาทำงานได้แน่นปกติดีมากๆนะครับเนี่ยนะ อ่าสองร้อยรุ่นหนึ่งนะครับคันนี้มาสวยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นเบอร์โทรอัดเลยนะครับเนี่ยนะ มาสวยนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องอีกฝั่งให้ดูด้วยฝั่งนี้จะเป็นในฝั่งของหัวฉีดนะครับ นะครับเครื่องยนต์เขาแห้งสวยดีมากๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ นะสวยมากๆนะฮะ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เป็นสภาพรอบคันนะครับของเจ้าตัว WA200-1 คันนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนหัวเก๋งกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองขับให้ดูเบื้องต้นด้วยว่าการทำงานของเขาเนี่ยยังโอเคดีอยู่หรือเปล่านะครับโอเคไปดูกันครับ นี่นะครับถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่นั่งด้านบนหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยนะครับพอนั่งแล้วเนี่ย feeling ก็จะประมาณนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะมีเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์นะครับถอยหลังสี่เกียร์นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวระบบ control ของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นระบบ control คู่นะครับเนี่ยนะฮะเป็น control คู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวลองขับให้ดู เนี่ยนะ <laughs> แขนสูงมากๆนะครับกล้องนี่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ นะการทำงานของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ไวโอเคเลยนะครับในส่วนของปั๊มแขนนะครับปั๊มตัวยกของแขนเนี่ยนะครับก็ทำงานได้แรงดีปกติเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมยกแค่นี้ก็พอนะครับเพราะว่าถ้ายกสูงมากเนี่ยด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นแขนยาวพิเศษนะครับมันจะถ่ายไม่เห็นนะครับติดหลังคานะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองเกียร์กันต่อนะครับแรงตัวนี้นะครับแรงแขนดีปกติเลยนะครับ ลองขับกันนิดนึงนะฮะ นะแรงก็โอเคนะครับ อันนี้เหยียบไปเนี่ยก็ไม่ต้องรอรอบอะไรนานนะครับเหยียบไปก็ไปเลยนะครับ เกียร์ยังโอเคอยู่นะครับตัวนี้นะครับ นะเบรกดีด้วยนะครับเบรกทีเดียวอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวลองไล่เกียร์ดูนะครับหนึ่งสองนะครับ สามนะครับ สี่นะครับอ่าเกียร์ใส่ได้ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าและเกียร์แรงดีด้วยนะเนี่ยนะครับเบรกก็ดีนะครับเหยียบทีเดียวหยุดเลยนะครับอ่ะลองเกียร์เดินหน้าอีกทีหนึ่ง นะครับสองนะครับ สามนะครับ สี่นะครับอ่าเกียร์ก็ใส่ได้ครบดีนะครับเกียร์แรงใช้งานได้ครบปกติทุกเกียร์เลยนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการทดลองขับคร่าวๆนะครับของเจ้าตัวสองร้อยรุ่นหนึ่งคันนี้นะครับแขนยาวพิเศษตัวนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สองร้อยขีดหนึ่ง สเปคแขนยาวพิเศษจากโรงงานตัวนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีรูปพร้อมวิดีโอนะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับลองขับกันแบบละเอียดละเอียดนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้พิจารณากันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับทางไลน์นะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะ คันนี้นะครับก็มาสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับและที่สำคัญนะฮะได้สเปคแขนยาวพิเศษจากโรงงานด้วยนะครับอ่าท่านไหนสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับเจ้าตัว WA200-1 คันนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ